บทที่ หนึ่งพันหกสิบเจ็ด คุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่น่ารำคาญ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้มีวิวัฒนาการและระดับของมันได้รับการปรับปรุงอย่างมาก ด้วยคุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่หายากนั้นดวงตาของราชามังกรแห่งแสงซูอันอยู่ด้านล่างจึงเป็นสีแดงเขาเข้าใจดีว่ามันยากยิ่งกว่าที่จะได้อาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้กลับมาจากมือของเสี่ยวซาน จักรพรรดิสวรรค์อัญมณีที่จากไปก่อนหน้านี้ได้บินขึ้นไปในอากาศแต่จักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ติดตามมาเพราะหลานโม่เฉียนติดตามจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์เพื่อเรียนรู้วิถีแห่งดาบ เพื่อหลีกเลี่ยงความสงสัยผู้ตัดสินคนใหม่ที่ส่งโดยจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่คือจักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ แม้ว่าจักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลจะอ่อนแอที่สุดในบรรดาจักรพรรดิแต่เขาก็เป็นจักรพรรดิเช่นกันจักรพรรดิทั้งสองมองไปที่เสี่ยวซานและหลานโม่เฉียนตามลำดับ ทั้งสองฝ่ายพร้อมแล้ว ดวงตาของหลานโม่เฉียนเฉียบคมในทันทีดวงตาของเธอจับจ้องไปที่เสี่ยวซานดาบคร่ำครวญในมือขวาของเธอสั่นเล็กน้อยทำให้เกิดเสียงหึ่งดาบวารีแสนช่างในมือซ้ายของเธอหนักขึ้นเรื่อยๆและรัศมีที่แข็งแกร่งรวมตัวกันอย่างบ้าคลั่ง เสี่ยวซานถือหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์และร่างอวตารของบรรพบุรุษต้นไม้ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งข้างหลังเขาออร่าแห่งชีวิตที่อุดมสมบูรณ์อย่างหาที่เปรียบไม่ได้พุ่งขึ้นอย่างรุนแรง จากนั้นภายใต้สายตาของทุกคนก็มีสิ่งเพิ่มเติมอยู่ในมือซ้ายของเขาผู้ชมด้านล่างต่างก็มองออกไปไกลๆและสายตาของผู้ชมเกือบทั้งหมดก็เพ่งไปที่เสี่ยวซานนักรบเหรียญอเมทิส คนนี้ชนะการต่อสู้ทั้งหมดที่เขาเคยเข้าร่วมมาก่อนทุกเกมเขาสามารถนำสิ่งใหม่ๆมาให้พวกเขาดูได้ ในรอบชิงชนะเลิศเขาจะมีอะไรที่น่าประหลาดใจเกมนี้เป็นการต่อสู้ที่ทุกคนตั้งตารอคอยมากที่สุดในวันนี้ นักรบเหรียญอเมทิสมีทักษะที่อ่อนแอหรือว่าเขาจะสามารถแสดงความสามารถแปลกๆได้หรือไม่เมื่อพวกเขาเห็นสิ่งพิเศษในมือซ้ายของเสี่ยวซานปฏิกิริยาแรกของพวกเขาคือนักรบเหรียญอเมทิสไม่ได้ทำให้พวกเขาผิดหวังและเขาก็เอาสิ่งใหม่ออกมาอีกครั้ง อย่างไรก็ตามหลังจากที่มองดูใกล้ๆพวกเขาพบว่าพวกเขาได้เคยเห็นสิ่งนี้และสิ่งนี้ยังช่วยให้เสี่ยวซานได้รับชัยชนะอีกด้วย ในมือของเสี่ยวซานมีโล่เต่าลึกลับที่เคยปิดกั้นดาบแห่งสวรรค์และโลกมาก่อนและทำให้คู่ต่อสู้ยอมรับความพ่ายแพ้และมันก็เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่เขาซื้อในการประมูลครั้งใหญ่ด้วย มีโล่เต่าลึกลับนั้นหนักมากและมีการป้องกันที่ไม่มีใครเทียบได้แต่มันยากสำหรับคนส่วนใหญ่ที่จะเปิดใช้งานคุณลักษณะของมันแม้แต่จักรพรรดิก็ยังใช้งานยาก ย้อนกลับไปในตอนนั้นเสี่ยวซานได้สร้างและวางมันไว้บนพื้นโดยตรงเขาซ่อนอยู่ข้างหลังมัน เพียงปิดกั้นดาบแห่งสวรรค์และโลก ในเวลานี้เขาหยิบโล่ขึ้นในอากาศและน้ำหนักของโล่ดูเหมือนจะไม่มีผลกับเขา จักรพรรดิทั้งสองและหลานโม่เฉียนบนท้องฟ้ามองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น โล่เต่าลึกลับปรากฏขึ้นในมือของเสี่ยวซานเขาถือโล่ไว้ทางซ้ายและหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์อยู่ทางขวาดูเหมือนนักรบหอกและโล่ สามารถใช้โล่เต่าลึกลับในการต่อสู้ได้หรือไม่แม้ว่าจักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลและจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีจะไม่คุ้นเคยกับลักษณะของโล่นี้แต่โล่เต่าลึกลับถูกเก็บไว้ในราชสำนักมาช้านานถือเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ไม่ได้ เป็นวัสดุที่มีคุณภาพมากและน้ำหนักอาจถึงหนึ่งแสนชั่งแม้แต่จักรพรรดิก็ไม่เต็มใจที่จะต่อสู้กับของหนักเช่นนี้มันไม่ใช่คำถามว่าจะถือมันได้หรือไม่แต่มันไม่จำเป็นและมันส่งผลต่อความยืดหยุ่นมากเกินไป และในขณะนี้เสี่ยวซานหยิบโล่นี้ออกมามันหนักหนึ่งแสนชั่งดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ใช้พลังงานมากนัก จากบทเรียนในเกมที่แล้วจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีไม่เสียเวลาเมื่อเห็นว่าอาวุธของทั้งสองฝ่ายถูกนำออกมาแล้วเขาก็ตะโกนทันทีว่าการต่อสู้เริ่มต้นขึ้น หลานโม่เฉียนก็เห็นโล่เต่าลึกลับอยู่ในมือของเสี่ยวซานแล้วอะไรล่ะเธอไม่ใช่ชิวจือส่วนดาบแห่งสวรรค์และโลกและการโจมตีของเธอจะไม่ใช่แค่การเผชิญหน้าเท่านั้น หากอยู่บนพื้นฐานรองรับของแผ่นดินสามารถชดเชยน้ำหนักส่วนหนึ่งของโล่ได้แต่ตอนนี้มันลอยอยู่ในอากาศเขาเอาโล่เต่าลึกลับออกมาเขากลัวความล้มเหลวไม่เร็วพอหรือไม่ จักรพรรดิทั้งสองถอยห่างออกไปทันทีหลานโม่เฉียนก็หายวับไปและรีบไปที่เสี่ยวซาน ออร่าของเธอพุ่งสูงขึ้นลำแสงดาบพุ่งออกมาในท้องฟ้าและดาบคร่ำครวญก็ตรงไปที่เสี่ยวซาน เสี่ยวซานยกโล่เต่าลึกลับขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยมือซ้ายของเขาปิดกั้นดาบ ดังดัง เสียงดังเก้าครั้งที่คมชัดฟังดูแทบไม่มีลำดับ การโจมตีของหลานโม่เฉียนนั้นทรงพลังอย่างมากพลังของอสูรยักษ์เบฮีมอสความเข้าใจในเจตนาดาบลักษณะของอาวุธศักดิ์สิทธิ์และพลังที่เธอเพิ่งสะสมได้รับการปลดปล่อยในทันที อย่างไรก็ตามเมื่อการโจมตีเหล่านี้ตกลงบนโล่เต่าลึกลับในมือของเสี่ยวซานก็มีเพียงเสียงที่คมชัดออกมาเสี่ยวซานไม่ได้ถอยกลับแม้แต่ครึ่งก้าวราวกับว่าการโจมตีทั้งหมดถูกดูดซับโดยโล่เต่าลึกลับ การโต้กลับของเสี่ยวซานปรากฏขึ้นในวินาทีต่อมาหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ในมือขวาของเขาแทงไปที่ขอบของโล่เต่าลึกลับแทงตรงๆมันง่ายมาก ภายใต้การบำรุงเลี้ยงของพลังงานชีวิตหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่วิวัฒนาการได้ระเบิดออกด้วยแสงหอกสีส้มทองและโจมตีไปทางหลานโม่เฉียน ดาบแรกนั้นไร้ประโยชน์และดาบวารีศักดิ์สิทธิ์ของหลานโม่เฉียนได้กวาดออกไปแล้ว ในเวลาเดียวกันเธอหลบหลีกพยายามหลีกเลี่ยงหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ของเสี่ยวซานแต่คราวนี้เธอเห็นฉากแปลกๆเธอหลบได้แต่รู้สึกเหมือนหอกของมังกรศักดิ์สิทธิ์ยังคงตามเธอ เมื่อหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ยังคงเป็นหอกมังกรแห่งแสง พลังของอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้คือการระเบิดของธาตุแสงซึ่งจะทำให้ธาตุแสงที่ฉีดเข้าไปนั้นมีพลังมากขึ้น ยิ่งธาตุแสงที่ฉีดเข้าไปบริสุทธิ์มากเท่าใดผลกระทบก็จะยิ่งดีขึ้นหลังจากการระเบิดนี่เป็นเหตุผลที่ซูอันอยู่ราชามังกรแห่งแสงหวังที่จะได้รับอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้มาก และหลังจากที่หอกมังกรแห่งแสงพัฒนาเป็นหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ไม่เพียงแต่คุณสมบัติที่กลายเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์ผลกระทบของการระเบิดก็ดีขึ้นแต่ยังมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งด้วยนี่คือการโจมตีแบบสมบูรณ์ของเสี่ยวซานที่ได้จากหกวันของการเก็บตัวฝึกฝน มันอาจจะไม่ถูกต้องที่จะบอกว่ามันเป็นการโจมตีแบบเด็ดขาดแต่ก็สามารถพูดได้ว่ามันไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ กล่าวคือเมื่อหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์กำหนดเป้าหมายโดยลมหายใจของคู่ต่อสู้และเริ่มการโจมตีฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถหลบหลีกและทำได้เพียงสกัดกั้นมันโดยตรงเท่านั้น เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ดังกล่าวหลานโม่เฉียนตอบโต้อย่างรวดเร็วและปรับมุมของดาบวารีศักดิ์สิทธิ์ที่กวาดไปทางเสี่ยวซานและฟันตรงไปที่หอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ อย่างไรก็ตามในขณะนี้มีฉากแปลกๆปรากฏขึ้น โล่เต่าลึกลับหรือในความเป็นจริงคือโล่เต่าซวนหวู่ในมือซ้ายของเสี่ยวซานก็เปล่งแสงสีดำเข้มออกมาบนโล่ขนาดใหญ่มีแสงและเงาจางๆปรากฏขึ้นโล่เต่าซวนหวู่ดูเหมือนจะมีชีวิตและพลังดูดมหาศาลมาจากโล่เต่าซวนหวู่ ดาบวารีศักดิ์สิทธิ์มีชื่อเสียงในด้านน้ำหนักและหลานโม่เฉียนเป็นเบฮีมอสที่ทรงพลังแต่ในขณะนี้ดาบวารีศักดิ์สิทธิ์ถูกดูดโดยพลังอันทรงพลังและเดินตรงไปยังทิศทางของโล่เต่าซวนหวู่ การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนี้ทำให้หลานโม่เฉียนประหลาดใจแม้ว่าดาบวารีศักดิ์สิทธิ์จะอยู่ในการควบคุมของเธอแต่ก็ไม่มีอะไรที่เธอสามารถทำได้การดูดจากโล่เต่าซวนหวู่นั้นแข็งแกร่งมากจนเธอต้องเปลี่ยนทิศทางของดาบวารีศักดิ์สิทธิ์ ดาบวารีศักดิ์สิทธิ์ถูกเขย่าโดยโล่เต่าซวนหวู่และก่อนที่มันจะถูกดึงกลับดาบวารีศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกดูดออกไปอีกครั้งการโจมตีที่ดูธรรมดาของเสี่ยวซานทำให้หลานโม่เฉียนหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในเวลานี้หลานโม่เฉียนแสดงประสบการณ์การต่อสู้มากมายโดยไม่ลังเลเธอปล่อยมือขวาของเธอทันที ปล่อยให้น้ำหนักของดาบวารีศักดิ์สิทธิ์ถูกดูดออกไปด้วยโล่เต่าซวนหวู่จากนั้นเหวี่ยงมือขวาของเธอเหมือนสายฟ้ากรงเล็บแหลมคมเด้งขึ้นมาทันทีและฟันตรงไปที่หอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้มือ หอกมังกรศักดิ์สิทธิ์สั่นสะเทือนด้วยเสียงปังแต่มีชั้นของแสงสีทองตามมาจากปลายหอกไปยังร่างกายของหลานโม่เฉียนทำให้ร่างกายของเธอหยุดนิ่งในอากาศชั่วขณะหนึ่ง บทที่ หนึ่งพันหกสิบแปด บล็อกจิ้มจิ้มจิ้ม ในเวลานี้ดาบวารีศักดิ์สิทธิ์ได้ถูกดูดซับไว้ที่โล่เต่าซวนหวู่การเคลื่อนไหวของเสี่ยวซานยังคงเรียบง่ายมาก โดยที่มือขวาถือหอกมือซ้ายถือโล่เต่าซวนหวู่ขวางหน้าเขาแล้วการโจมตีอีกครั้งหนึ่งก็แทงออกไป หลานโม่เฉียนไม่ใช่คุณสมบัติแห่งความมืด ดังนั้นเธอจะไม่ได้รับความเสียหายโดยตรงจากแสงศักดิ์สิทธิ์ เมื่อแสงศักดิ์สิทธิ์ปกคลุมร่างกายของเธอเธอเพียงรู้สึกอบอุ่นและสบายอย่างสุดจะพรรณนาแต่ความตั้งใจที่จะต่อสู้ของเธอได้รับผลกระทบอย่างมากและทั้งตัวก็นุ่มนวลมีความรู้สึกไม่อยากขยับเขยื้อน สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือภายใต้อิทธิพลของการล้างบาปจากสวรรค์ลมหายใจสายเลือดของเธอก็สงบลงและพลังระเบิดของเธอก็ลดลงอย่างมากไม่เจ็บมาก แต่ผลกระทบไม่เล็ก การโจมตีครั้งต่อไปของเสี่ยวซานถูกแทงอีกครั้งบังคับให้หลานโม่เฉียนที่ต้องการก้าวไปข้างหน้าเพื่อนำดาบวารีศักดิ์สิทธิ์กลับคืนมาต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อีกครั้ง หยิบดาบคร่ำครวญขึ้นมาและดาบก็แกว่งเก้าครั้งแล้วตรงไปที่หอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ ในชุดของเสียงปะทะที่คมชัดหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ถูกกระตุ้นอีกครั้งเนื่องจากอิทธิพลของแสงศักดิ์สิทธิ์หลานโม่เฉียนเห็นได้ชัดว่าพลังโจมตีของเธออ่อนแอลง มันชนกันครั้งแล้วครั้งเล่าและการล้างบาปจากสวรรค์ก็มาถึงเธออีกครั้งแม้ว่าเธอรู้สึกสบายมากแต่เธอก็รู้สึกกระสับกระส่ายอย่างมากในใจคุณลักษณะศักดิ์สิทธิ์นี้น่ารำคาญมาก หลานโม่เฉียนกัดปลายลิ้นของเธอและความเจ็บปวดในปากของเธอทำให้จิตวิญญาณของเธอลุกขึ้นร่างกายของเธอหมุนอย่างรวดเร็วและดาบคร่ำครวญในมือของเธอก็ระเบิดขึ้นทันทีระเบิดแสงดาบออกมาราวกับพายุโลหะกวาดไปทางเสี่ยวซาน เสี่ยวซานดึงหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์แทงมันอีกครั้งและถูกพายุแห่งดาบทำให้สั่นสะเทือนทันที อย่างไรก็ตามคุณลักษณะศักดิ์สิทธิ์ยังคงมาและพายุแห่งดาบทั้งหมดตัดลงบนโล่เต่าในมือของเขา โล่เต่าซวนบูดูดน้ำหนักของดาบวรีแสนช่างและพื้นที่ครอบคลุมโดยรวมดูเหมือนจะใหญ่ขึ้นและครอบคลุมร่างกายของเสี่ยวซานอย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าหลานโม่เฉียนจะโจมตีด้านหลังหรือโจมตีอย่างไรโล่เต่าที่อยู่ข้างหน้าเสี่ยวซานเสมอก็ป้องกันโจมตีทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย แม้ว่าจะมีดาบศักดิ์สิทธิ์เพียงเล่มเดียวในมือของเธอแต่วิชาดาบของหลานโม่เฉียนได้รับมรดกที่แท้จริงของจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ อย่างไรก็ตามไม่ว่าเธอจะเปลี่ยนฝีเท้าเปลี่ยนทิศทางของดาบและผู้ทักทายเธอมันเป็นโล่เต่าเสมอ เสียงคำรามดังขึ้นอย่างต่อเนื่องในอากาศเสี่ยวซานไม่รู้ว่าหลานโม่เฉียนฟันไปกี่ดาบและการโจมตีของเขานั้นเรียบง่ายเสมอจับหอกและแทงจับหอกและแทงและแทงอีกครั้ง แม้จะแทงตรงๆธรรมดาธรรมดาเช่นนี้หลานโม่เฉียนก็ไม่สามารถหลบเลี่ยงได้และทำได้เพียงการปิดกั้นเท่านั้น เมื่อเทียบกับการต่อสู้ครั้งก่อนระหว่างเม่ยกงจือและหนิงเฉินเอินทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอย่างเต็มที่หลานโม่เฉียนค้นพบอย่างรวดเร็วว่ากลยุทธ์ของเสี่ยวซานคุ้นเคยกับเธอมาก นี่คือสิ่งที่สามีของเธอเก่งที่สุดไม่ใช่หรือ สงครามยืดเยื้อ อย่างไรก็ตามหนิงเฉินเอินไม่มีหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์โจมตีที่หลีกเลี่ยงไม่ได้และเสี่ยวซานไม่เพียงแต่ป้องกันการโจมตีของหลานโม่เฉียนได้เท่านั้นแต่ด้วยหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์เขายังสามารถคุกคามเธอได้เพื่อที่เธอจะได้หยุดไม่ได้เธอต้องต่อต้านและโจมตีต่อไป ความถี่ของหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ไม่สูงอย่างน้อยความเชี่ยวชาญในการต่อสู้ของคู่ต่อสู้ก็แย่กว่าวิชาดาบของเธอมาก โดยพื้นฐานแล้วหลานโม่เฉียนฟันดาบสามครั้งบนโล่เต่าแต่การโจมตีของเสี่ยวซานสามารถมาถึงเธอได้เพียงครั้งเดียวเป็นการโจมตีที่ทำให้หลานโม่เฉียนไม่สบายใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการล้างบาปจากพลังงานศักดิ์สิทธิ์นั้นเป็นเหมือนเนื้อตายที่ติดอยู่กับกระดูกยิ่งเธอสะสมพลังงานศักดิ์สิทธิ์มากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งอึดอัดมากขึ้นเท่านั้นและแม้แต่จิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอก็สลายไปอย่างต่อเนื่อง เสี่ยวซานไม่ได้รีบร้อนเลยเขาแค่ปิดกั้นการโจมตีของหลานโม่เฉียนด้วยโล่เต่าซวนหวู่จากนั้นก็แย่ๆๆด้วยหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ นี่คือการต่อสู้ระดับราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่เมื่อใดที่มันง่ายนักยิ่งกว่านั้นเมื่อเงาของบรรพบุรุษต้นไม้ที่อยู่เบื้องหลังเสี่ยวซานยังคงควบแน่นพลังงานชีวิตในอากาศก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆฉีดเข้าไปในร่างกายของเสี่ยวซานเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกายของเขา การสูญเสียพลังสายเลือดของหลานโม่เฉียนค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและเมื่อพลังของสายเลือดของเธอลดลงการปราบปรามของคุณลักษณะอันศักดิ์สิทธิ์ต่อเธอก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ไปต่อไม่ได้แล้วถ้ายังสูญเสียพลังสายเลือดแบบนี้ต่อไปคงโดนคู่ต่อสู้จัดการการต่อสู้นี้เป็นเกมแรกของรอบชิงชนะเลิศยังไงก็ต้องไม่แพ้แค่ชนะเกมนี้เท่านั้นเธอสามารถเข้าสู่สามอันดับแรก เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ดวงตาของหลานโม่เฉียนก็มั่นคงและเปลวไฟสีทองเข้มพราวเป็นประกายจากดวงตาของเธอในทันที ไฟแห่งชีวิตใช่ในเวลานี้เธอยังจุดประกายพลังแห่งเลือดของเธอเองเช่นเดียวกับไม่กงจือครั้งก่อน ทันทีที่ไฟแห่งชีวิตถูกจุดขึ้นความเร็วของหลานโม่เฉียนก็เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันและความแข็งแกร่งของเธอก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกันดาบคร่ำครวญในมือของเธอเปลี่ยนจากการแกว่งเก้าครั้งเป็นการแกว่งสิบสองครั้งราวกับพายุที่โหมกระหน่ำการฟันอย่างบ้าคลั่งไปที่โล่เต่าซวนหวู่ในมือของเสี่ยวซาน หอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ของเสี่ยวซานถูกแทงทะลุช่องว่างโดยดาบคร่ำครวญทันทีและดาบคร่ำครวญยังต้องการแทงทะลุช่องว่างระหว่างหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์กับโล่เต่าซวนหวู่เพื่อโจมตีร่างกายของเสี่ยวซาน อย่างไรก็ตามโล่เต่าซวนหวู่เป็นเหมือนป้อมปราการที่เปลี่ยนทิศทางเพื่อปกป้องร่างกายของเสี่ยวซานดูเหมือนว่าด้านหน้าจะมีเพียงเกราะป้องกัน แต่ไม่ว่าหลานโม่เฉียนจะหลบและเคลื่อนไหวได้เร็วแค่ไหนสิ่งที่เธอจะเผชิญในท้ายที่สุดก็คือการป้องกันของโล่เต่าซวนหวู่และพลังโจมตีที่ระเบิดของเธอก็ตกลงบนโล่เต่าซวนหวู่ ราวกับวัวโคลนที่ลงไปในทะเล เธอสัมผัสดาบวรีศักดิ์สิทธิ์หลายครั้งและต้องการนำมันกลับมาแต่ดาบวรีศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกดูดซับบนโล่เต่าซวนหวู่ดูเหมือนจะติดอยู่ และไม่ว่าเธอจะพยายามมากแค่ไหนเธอก็ดึงมันกลับมาไม่ได้เปลวเพลิงแห่งชีวิตของหลานโม่เฉียนลุกไหม้รุนแรงขึ้นเรื่อยๆและการโจมตีก็ยิ่งบ้าคลั่งมากขึ้นเรื่อยๆแต่เสี่ยวซานก็เหมือนเดิมแม้ว่าหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ของเขาดูเหมือนจะไม่มีผลเขาถูกดาบฟันออกเกือบจะทันทีที่เขาดึงโล่ออกมาแต่การเคลื่อนไหวของเขาไม่เคยเปลี่ยน โล่เต่าซวนบุขวางกั้นและหอกก็แทงออก ฉัวฉัวฉัว หลานโม่เฉียนรู้สึกอึดอัดมากจนเธออยากจะอาเจียนเป็นเลือด เธอได้ก้าวขึ้นมาโจมตีแล้วแต่เธอก็ยังไม่สามารถทำอะไรกับเสี่ยวซานได้ เป็นไปได้อย่างไรเป็นไปได้อย่างไรด้วยความช่วยเหลือของหอกและการป้องกันง่ายๆเขาบังคับเธอไม่ให้ทำอะไรกับเขาได้ หนึ่งในสี่ของชั่วโมง เส้นพลังงานของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่นั้นยาวมากและพลังของเบฮีมอสก็แข็งแกร่งมากเช่นกันแต่ถึงกระนั้นหลานโม่เฉียนก็รู้สึกหมดหนทางมากขึ้นเรื่อยๆขณะที่เธอยังคงโจมตีอยู่เธอกำลังเผาพลังแห่งเลือดของเธอเองแต่เสี่ยวซานไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง บล็อกจิ้มจิ้มจิ้ม หลานโม่เฉียนเริ่มสิ้นหวังทีละน้อยเวลาสามในสี่ของชั่วโมงความรู้สึกอ่อนแอได้แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายและหลานโม่เฉียนก็รู้ว่าเธออาจจะทนไม่ไหวอีกต่อไป แพ้เธอจะแพ้การต่อสู้หรือไม่ หัวใจของเธอไม่เต็มใจ การโจมตีของเธอช้าลงแต่หอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ของเสี่ยวซานโจมตีอีกครั้งด้วยฐานการฝึกฝนของหลานโม่เฉียนไม่มีปัญหาในการปิดกั้นการโจมตีนี้แต่พลังงานศักดิ์สิทธิ์กำลังกัดเซาะร่างกายของเธอและที่สำคัญกว่านั้นเธออ่อนแอลงเรื่อยๆและหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ของเสี่ยวซานก็โจมตีอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้หลานโม่เฉียนค่อนข้างเข้าใจคู่ต่อสู้ที่เผชิญหน้ากับสามีของเธอและพวกเขาก็ควรจะรู้สึกถึงความรู้สึกที่น่ารังเกียจนี้ด้วยมันน่าขยะแขยงจริงๆที่ต้องเผชิญกับคู่ต่อสู้เช่นนี้ พัฟ เธอเดินช้าลงครึ่งจังหวะและถูกหอกมังกรศักดิ์สิทธิ์ของเสี่ยวซานฟันทันทีทันใดนั้นพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่เข้มข้นยิ่งขึ้นก็ระเบิดในร่างกายของหลานโม่เฉียน ในขณะนี้แสงสีทองก็พุ่งออกมาจากเสี่ยวซานปกคลุมหลานโม่เฉียนทันที เนื่องจากการบุกรุกของพลังงานศักดิ์สิทธิ์เธอจึงไม่มีเวลาที่จะออกห่าง